ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือ2นะครับจากร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ คลิปนี้นำ FC มาชมรถไถคูโบต้า นะครับรุ่นยอดนิยมเลยนะครับตัวนี้ L5018 นะครับ SP นะ5018 SP สภาพนี่น้องๆรถใหม่เลยครับคันนี้นะหรือจัดว่าเป็นนางฟ้า 5018 อีกคันแล้วกัน 5018 SP คันนี้รถเล่มทะเบียนปี 66 นะครับผม เล่มปี 66 นะรถยังใหม่ครับ น้องๆป้ายแดงตามที่แจ้งเลยนะครับเดี๋ยวใหม่แค่ไหนดูชั่วโมงก่อน นะ ดูชั่วโมงก่อน 99 ชั่วโมงนะ รถยังไม่ถึง100 ชั่วโมงเลยครับเดิมทุกอย่างเลยครับนะรถยังใหม่ดูครับสีสันยางเต็ม4เส้นยางเดิมติดรถนะครับดูพวกน็อตต่างๆพวกนี้ นะ mark ตาม คานดูสีนี่ใหม่มากเลยนะครับผมนะน็อต เครื่องคลัตช์ท้ายเดิมแน่นอนการันตีให้นะเดิมทุกจุดเบาะนี่ยังสวยหลังคายังสวยยางยังเต็ม นะแทบจะไม่มีตำหนิเลยครับรถ ระดับ99 ชั่วโมงนะครับเล่มปี66เล่มทะเบียนพร้อมครับ ไม่มีรั่วซึม mark เมือกาวเดิมหมดทุกอย่างครับดูครับดูตาม mark ต่างๆพวกนี้ นะครับดู ความสวยของเขาคันนี้ ท่านใดที่พลาดจากรถฝรั่งคันที่แล้วที่ว่าสวยๆ84 ชั่วโมง ก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับนะ ตัวนี้ก็ใกล้เคียงกันเลยครับความสวยชั่วโมง99 ชั่วโมงชั่วโมงเกินมานิดนึงแต่ความสวยพอๆกัน รถยังใหม่ นะเล่มปี66อีกต่างหากนะครับผม นะดูกาดหน้านี่ไม่มีรอยเลยครับนะสวย ฝากระโปรงไม่มีถลอกไม่มีบุบไม่มีตำหนินะครับเป็นรถสภาพสวยมากนะครับนางฟ้า L5018 อีกคันหนึ่งแล้วกันจัดอันดับให้ไว้เลย นะครับจะได้อุปกรณ์ใบดันผานหลัง นะครับผมอุปกรณ์ใบดันผานหลัง นะเพราะว่า สองรายการก่อนนะครับ เดี๋ยวราคาค่าตัว นะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ 589,000 บาทครับ 589,000 แจ้งราคาให้ FC ได้รับทราบ ไปเลยนะครับต้นคลิป นะเพราะบางท่านก็อาจจะใจร้อนนะ <laughs> รอบางทีปกติผมจะแจ้งราคาช่วงท้ายคลิปนะครับแต่บางท่านก็บอกว่าทำไมไม่แจ้งราคาสักทีก็เลยอ่ะเดี๋ยวแจ้งต้นคลิปเลยแล้วกันจะได้รู้ราคาดูสภาพเบื้องต้นแล้วเป็นยังไง นะครับกับความสวย กับราคานี้ท่านใดสนใจกำลังหาอยู่ไม่ผิดหวังครับคันนี้ นะ save เงินไปหลายบาทครับรถใหม่อยู่ 700,000 กว่า นะครับรถใหม่อยู่ 750,000 โดยประมาณ นะ ใหม่ป้ายแดงนะชั่วโมงประมาณ1ชั่วโมง นะครับ2ชั่วโมง นะชั่วโมงนิดหน่อยนะรถใหม่ ก็อันนี้ก็99นะครับชั่วโมงขึ้นมานิดๆดูสภาพนี่ไม่แตกต่างกันครับกับรถใหม่ขับผ่านนึกว่ารถใหม่เลยแหละ นะครับรถยังใหม่ save เงินไปหลายบาท นะครับผมราคาอยู่ที่ 589,000 บาทนะครับ 689,000 นะครับสนใจก็โทรมาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0892832911 ครับ 0892832911 เคสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ยินดีให้บริการนะอุปกรณ์ใบดันผานหลังนะครับส่งฟรี300 โลอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเลยแล้วกัน ลองขับรถใหม่ๆดู ไม่ต่างจากรถใหม่ครับเพราะว่ารถใหม่ผมก็เคยเอามาขาย เดี๋ยวทุกระบบครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับผม5018 SP นะครับรุ่นยอดนิยมครับสวยมากครับรถสวยๆใหม่ๆเดิมทุกอย่าง นะครับ ดูแค่สีใบมีดยังถลอกไม่หมดเลยใกล้เคียงกับคัน84ชั่วโมงครับตอนนี้99ชั่วโมงได้ปี66เหมือนกัน รถสภาพสวยๆนางฟ้าเหมือนกันครับ นะ5018 SP สนใจโทร 0892832911 นะครับผม 0892832911 เคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับยินดีให้บริการนะครับแล้วก็ตอนนี้เราเปิดสาขา2อยู่ที่อำเภอพุทธิสงฆ์นะครับเผื่อ FC ที่ใกล้อำเภอพุทธิสงฆ์ก็แวะไปเยี่ยมชมได้รุ่นนี้ก็มีครับ5018 SP นะก็อยู่ สวยๆมีหลายรุ่นให้เลือกเหมือนกัน นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมมาอย่างสูงลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ จะเอาสินค้าสวยๆมาแนะนำนำเสนออีกที นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ